อ๋อแล้วไม่ทราบว่าเนี่ยเดี๋ยวเราอยากจะมีการพูดคุยกับน้องๆนิดนึง
ทำให้ผมเป็น ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ทราบว่าจะเป็นน้องคนไหนที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเราเอ่ย
น้องคนไหนยังมีปากมีเสียงคะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะคะ
น้องคนนี้แน่เลย
มาลูกมาเร็ว
อยากคุย ไม่ใช่น้องเด็กไป
ค่ะ
น้องรู้ไหมคะว่าพี่เป็นตัวอะไร ไม่รู้
ไม่แต่เอาพวกพี่ไปเลี้ยงที่บ้านไหม
ไม่รู้
ไม่เอา
ไม่เอา
คิดหนักนะฮะมี
ค่ะแล้วตอนนี้อะไรเอ่ย
น้องๆคนไหนอยากจะออกเป็นตัวแทนพูดถึงเรื่องโลกร้อนบ้างไหมคะ
โอ้ย เราจะมีการพูดคุยนะคะเป็นการเสวนาเลย
ใช่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันก็เริ่มไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้ว
<laughs> อ๋อตายแล้วช่วย Save Earth
ใช้ถุงยางค่ะ
ว่าเล่
หมายถึงถุงที่เป็นยาง
เล่
เอามาใส่ของ
ดิฉันลาไปก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะยังไงเอ่ยเรามีคำถามอะไรไหมอยากพูดคุยกัน
มีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโลกร้อนไหมคะแต่ไม่ได้พวกพี่ตอบนะคะตอบไม่ได้ มีใครมีคำถามเกี่ยวกับโลกร้อนไหมเอ่ยมีโอเปิดไฟเห็นหน้าเห็นตาพอดี
ไม่ได้นะเราต้องแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยน้องๆที่มาจากองครักษ์
ใช่ไหมนี่มาจากองครักษ์ใช่ไหมคะโอ้มาไกลทีเดียว
น้องๆที่มาจากองครักษ์เนี่ยจะได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะคุณยุงที่องครักษ์เนี่ย
ทำไม
ตัวมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช
ต่อไป่ตัวจะเท่าแบบว่า
เข้าคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณมาก กินเลือดกันสนุกเลยแล้วก็หญ้าตอนนี้ที่เติบโตได้ดีมาก
ทำไมคะ
ตอนนี้น้องๆเราเริ่มดายหญ้ากันแล้วตอนเป็นกิจกรรมที่ทำหลังเลิกเรียน
ดิฉันมีในลูกสาวมีอะไรแนะนำไหมคะ
ไหนคะอ๋อลูกคุณเหรอ
ลูกค่ะลูกสาวลูกสาวค่ะ
ตายแล้วได้ถุง Save Earth ด้วยนะ
ใช้ถุงผ้าด้วย
อ๋อของมสวได้ฟรีแน่เลยอ่ะ
มีคำถามไหมคะลูกสาว เชิญขึ้นมาเลยค่ะลูกมา
มาขึ้นมาเลยครับมาเลย
โอ้จะมีลูกสาวสองคนมีคนนี้ด้วย โอ
เพิ่งเห็นใช่ไหม
้ เพิ่งเห็นลูกสาวอีกคนนึงขึ้นมาด้วยกันเลยลูกมาขึ้นมาเร็วมาเร็ว
ลูกสาวที่เอาดอกไม้อะไรติดใช่ไหม่
ใช มาลูกมา
ขึ้นมาลูก
การกล้วยกับชบาแก้วมาลูกมาเร็ว
มาอยู่กับครอบครัวลูกนะ
มาเร็วลูกมามาครบ
ยังไงคะ
ถ่ายรูปรวมญาตินิดนึงนะเดี๋ยวรอลูกสาวอีกคนนึงก่อนมาถ่ายรูปรวมญาตินิดนึง ถ่ายรูปรวมญาติ
เอาพี่สาวไหม
คนไหนคะ
ฉันเห็นพี่สาวอยู่นะ
อ๋อมีพี่สาวอีกคนนึงด้วย
มีพี่สาวด้วยนะ
โอ
มากันครบเลยทีเดียว
้ แสดงว่าองครักษ์นี่ มานะคะมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ก็โลกมันร้อนนะครับยังไงก็ช่วยกันลดโลกร้อนนิดนึงนะครับพอดีว่าองครักษ์เนี่ยแดดเกรียมไปหมดแล้ว
ใช
ผมดำกันไปหมดแล้วครับไม่ไหวแล้ว
่ จริงเหรอตายแล้วจริงด้วยอ่ะ
แล้วดูละครเข้าใจไหมคะ
ก็สนุกดีครับเข้าใจด้วยนะ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าพี่
มาลูกมาอยู่ข้างกัน
พี่ทำไมคะ
เข้าใจว่าทำไปได้
ไม่งั้นเราก็ต้องมีคำถามถามน้องแต่เดี๋ยวให้น้องผู้หญิงแนะนำตัวก่อน
คุยกันเนาะ ถามน้องถามน้องหน่อย ถามว่าโฟกับมดร้องไห้เพราะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโลกร้อนเลย
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะยังไง
ถามว่านะคะก๊าซอะไรใครทำให้เกิดโลกร้อนรู้ไหมเอ่ย
อ อ
คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีเทน
ค่ะ มีเทน
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือต้องให้เพื่อนตอบด้วยนะ
แบ่งเพื่อนตอบด้วย
คาร์บอนไดออกไซด์มีเทนไปแล้วห้ามซ้ำ
ใช่
ก๊าซ CFC ครับแล้วก็ไนตรัสครับ
อ้าวไม่ใช่ KFC เหรอ
ในตรัสออกไซด์จำได้ด้วยนะที่ยังกว่า3
ใช่ครับ
วันกว่าจะจำได้ ลายเนี้ย
ค่ะ
อยู่อ๋อแสดงว่าน้องๆเยาวชนนี่ก็สนใจเรื่องโลกร้อนนะคะคุณนุชค่ะ
ไม่เราจริงๆคือตอนนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยทำอะไรบ้างที่เป็นการช่วยลดโลกร้อนของเรา
ทำอะไรบ้างคะ
ก็ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงกระดาษ
ใช้ถุงผ้าโอเค
ถุงผ้า แล้วน้องอาจารย์ห้ามบอกว่าใช้ถุงผ้านะ
ก็เวลาไปช้อปปิ้งก็จะพกกระเป๋าไปด้วยค่ะแล้ว
อ๋อ เวลาแบบไปช้อปปิ้ง
อ้าวก็ดีแล้วค่ะ
ลดการใช้ถุงค่ะ
ช้อปปิ้งเราไม่พกกระเป๋าตังค์ไปแล้วใครจะจ่ายคะ
อ๋อกระเป๋าค่ะกระเป๋าใส่
อ๋
อ๋อกระเป๋า
ของ
อ
นะคะ
ไม่แล้วตอนอยู่ของรักนี่มีแบบวิธีการอะไรที่แบบช่วยรักษาโลกร้อนบ้าง
ก็ที่จริงอะค่ะก็ไม่คิดว่าโลกจะร้อนขนาดนี้ค่ะแต่ตั้งแต่ไปอยู่องครักษ์เนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าโลกร้อนมากแดด
โอ้ ใช่ไหม
อ๋อ
เกรียมผิวไหม
แต่นี่ก็ยังดูขาวอยู่นะยัง
้
นี่ถือว่าแบบไหม้แล้วนะ
ได้อยู่ ไม่แล้ว
ไม่ไหม้แล้วค่ะ
ถ้าเห็นตอนนี้เป็นเผือก
ใช่ค่ะ
น้องเป็นเผือกค่ะแล้วตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ค่ะนี่โดนแป้งด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
โดนแป้งเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวพี่มีขนมอยู่ข้างหลังนะลูกนะเดี๋ยวเราไปทานด้วยกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆมาก อาจารย์รามมีอะไรจะกล่าวปิดท้ายไหมคะ เชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญอาจารย์รามเลยแล้วกันนะคะ
เรียนเชิญนิดนึงชื่ออะไรนะคะอาจารย์อะไร
อาจารย์รามติวารีค่ะ
ค่ะโอเค
จำได้อยู่คนเดียว
ค่ะ
น้องๆนี่มาจากที่ไหนกันนะคะคุณ
มาจาก
มสวแต่รู้แล้วคณะอะไรวิทยาลัยนวัตกรรม
อ้าวไม่ใช่แพทย์จุฬาเหรอ ฉันนึกว่าแพทย์จุฬา
ก่อนอื่นขอต้อนรับสมาชิกที่มาใหม่ช่วงที่กำลังจะจบเลยนะฮะ ต้องขออภัยนะครับเราไม่สามารถรีพีทได้นะฮะด้วยข้อจำกัดของการแสดงนะครับไม่เหมือนภาพยนตร์ แต่ว่า ผู้ปกครองที่พาน้องๆมาตอนท้ายๆประมาณ2 นาทีหลัง3 นาทีหลังเนี่ยนะครับ รอชมละครเรื่องนี้จากทีวีนะครับรวมทั้งเราจะมีการแสดงสด ตั้งแต่พฤศจิกาไปนะครับ อีกหลายรอบนะครับ ทีนี้ ต้อง เรียนอย่างนี้ว่าต้องลงทะเบียนนิดหนึ่งนะครับจากโต๊ะข้างหลังนี้นะครับเนื่องจากว่า มาตอนหลังแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ช่วยตอบแบบสอบถามที่โต๊ะนั้นด้วยนะครับทีนี้ต่อเลยครับคุณเบนยังอยู่ใช่ไหมครับ เชิญคุณเบนด้านหน้าเลยครับ คือกิจกรรมวันนี้ สถานที่ตรงนี้เนี่ยจะเกิดไม่ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ความอนุเคราะห์สถานที่จาก TK Park นะครับ ก็อยากให้คุณเบนกล่าวอะไรต้อนรับผู้ชมนะครับสักนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ยินดีมากๆค่ะ วันนี้ทาง TK Park ค่ะ ร่วมกับสสวทนะคะ แล้วก็จากคณะละครทั้งหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาร่วมแสดงทราบจากอาจารย์รามมาว่านอกจากนักแสดงมืออาชีพแล้ว นักวิชาการทางสสวทเอง น้องๆจากมสวเอง เป็นคนร่วมแสดงเลย อันนี้ต้องให้เครดิตนักแสดงมือใหม่แล้วก็มืออาชีพด้วยค่ะนะคะ ที่สำคัญค่ะ โครงการดีๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ และสร้างความเข้าใจในเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนไม่ได้ ถ้าไม่ได้อาจารย์รามนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ราม แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ที่นี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้ทาง TK Park อีกทีครับนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้เราคิดว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีตลอดไปถ้าสมมติว่าสังคมหลายๆภาคส่วนเนี่ยร่วมกัน ตามที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วว่า งานนี้สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นในการคิดขึ้นมาเพื่อ สร้างความตระหนักทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับสังคมนะครับ แล้วงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้พันธมิตรที่เหนียวแน่นนะฮะ ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลร่วมชะตากรรมของเรานะครับ ก็คือมสวนะครับวิทยาลัยนวัตกรรมการสื่อสารสังคม น้องๆส่วนใหญ่ก็คือจบด็อกเตอร์ผมถือว่าเป็นรุ่นน้องผมนะครับเรียกน้องๆนะครับและที่ภูมิใจที่สุดก็คือมสวที่มาจากองครักษ์วันนี้เรียกผมว่าพี่นะฮะ ผมภูมิใจมากเลยนะครับเด็กนั้นเรียกผมว่าพี่เขาเห็นว่าเป็นวัยใกล้เคียงกันนะครับ <laughs> ผมเพิ่ง20 กว่าๆทีนี้ เอาตัวเมย์ในฐานะที่น้องๆก็เดินทางไกลนะครับจากองครักษ์มาก็ถือว่าเสียเวลาพอสมควรอยากจะพูดคุยอะไรสักนิดหนึ่งว่า เอางี้ก่อนนะครับ สมาชิกทุกท่านรวมทั้งน้องๆนะครับ รวมทั้งพี่ๆที่พาน้องๆมานะครับ มีใครที่เคยเรียนสายวิทยาศาสตร์มาก่อนไม่ว่าจะเป็นม.ปลายประถมม.ต้นนะครับใครที่เคยเรียนสายวิทยาศาสตร์มาก่อนครับยกมือครับ
ดิฉันค่ะเคยเรียน คณะแพทย์
เดี๋ยวผมเชิญพี่นายนาก่อนดีไหมครับเชิญข้างหน้าครับในฐานะที่พี่เขาโทรมาบุ๊กที่นั่งไว้นะครับว่ามีพี่เขาคนหนึ่งแล้วก็จะมีหนูน้อยคนหนึ่งนะครับ พี่คิดยังไงหรือมีความรู้สึกยังไงถึงได้เห็นโฆษณานี้แล้วถึงได้ จองด้วยและยังมาแบบเหนียวแน่นมาก่อนเวลาด้วยนะครับนะฮะรอเป็นชั่วโมงนะครับ
ยอดไฟบันแท้
ก็พอเห็นอ่านในหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็พบอันนี้เนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่า มันน่าพาเด็กๆมาดูมากเลย แต่เสียดายที่ลูกสาวคนโตเนี่ย ตอนนี้คือยังไม่ได้ปิดเทอมก็เลยไม่ได้มาดูด้วย มีความรู้สึกว่าทุกวันนี้เราต้องรณรงค์ตั้งแต่เด็กยังเล็กมาก นะคะ ว่า ให้ช่วยกันรักษาโลกยังไง เพราะว่าทุกวันนี้ในระดับนี้คือมันแก่มากแล้ว นะคะคงจะช่วยไปได้อีกไม่นาน แต่ถ้าในวัยเด็กมากๆอย่างเงี้ยเราจะช่วยกันได้เยอะๆ แล้วก็โดยเฉพาะน้องๆในที่นี้เป็นวัยที่กำลังจะก้าวไปสู่ในวัยทำงาน ก็ช่วยกันรณรงค์นะคะ
ขอบคุณมากครับเชิญครับ